สวัสดีครับ นี่คือคลิปที่ สาม ของผมกับเกม Arena Breakout นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นปืนกลนะครับ ปืนกลที่ผมจะใช้คือเป็น MP5 นะครับ ปืนยอดฮิต ปกติเวลาผมเล่นนะครับ ผมจะเอาระเบิดมาแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ รอบนี้คือตั้งใจว่าถ้าเจอหนึ่งตัวเนี่ยผมจะขว้างระเบิดใส่อย่างเดียวนะครับ ตอนผมเดินเข้าไปมันได้ยินเสียงมีตัววิ่งมาด้านหน้านะครับ ผมก็เลยยิงไป แต่มันไม่ค่อยโดนนะครับ ผมเลยจัดระเบิดขว้างไปอย่างเดียว ส่วนระเบิดอีกลูกหนึ่งผมยกเลิกไม่เป็นนะผมก็เลยขว้างตรงหน้าประตูแทน ต้องบอกก่อนนะครับ ผมมือใหม่นะครับ พอผมใส่กระสุนปืนนะครับ ผมก็ออกมาเช็คด้านหน้านะครับ พอผมไม่เจอใครผมก็กลับเข้าไปในบ้านนะครับ เพราะถ้าอยู่ด้านหน้านี่มันเสี่ยงเกินไป ผมก็มาเฝ้าประตูด้านหลังนะครับ เหมือนจะได้ยินเสียงย่องนะครับ ผมมายืนรอตรงนี้เพื่อจะได้ฟังเสียงปืนนะครับ ว่ามันอยู่ด้านไหน พอผมได้ยินเสียงปืนผมก็ขว้างระเบิดไปทางนี้นะครับ แต่มันก็วิ่งมาอีกทางหนึ่ง ในตัวมันไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ นอกจากปืนหนึ่งอัน ผมรออยู่เหมือนได้ยินเสียงเท้านะครับ ผลคือเป็นบอทนะครับ ประเด็นคือผมยิงกระหน่ำไปเลย คนอื่นเล่นนี่ถ้าเป็นบอทเขายิงหัวแบบนัดเดียวนะครับ แต่ผมนี่คือเห็นตัวแล้วยิงทันทีอ่ะ บางทีเราก็คิดไม่ทันนะครับว่ามันเป็นบอทหรือเป็นคน จากนั้นผมมาเฝ้าอยู่หน้ากระท่อมบ้านไม้นี่นะครับ เพื่อจะได้ฟังเสียงปืน พอผมไม่ได้ยินเสียงปืนนะครับ ผมก็รีบออกทันทีเลย ปกติผมจะไม่ชอบฟาร์มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะยิงคนแล้วก็เอาของเข้ามาแค่นี้เองครับ ตอนผมวิ่งไปเนี่ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงเท้าอยู่ข้างบนนะครับ ทีแรกก็คิดว่าบอทแต่ผมก็รอฟังเสียงอยู่ พอมีรูปไอคอนระเบิดขึ้นมาได้ผมมั่นใจแล้วว่าเป็นคนแน่นอน ผมเลยสาดกระสุนแบบเต็มแม็กไปเลย แต่ผมเห็นมันดาวอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีเพื่อนอยู่ ผมเลยเอาปืนที่ผมเก็บได้นะครับจริงๆมัน <laughs> กระสุนมันเหมือนเด้งกลับตลอดเลย น่าเป็นกระสุนธรรมดา หลังจากนั้นผมก็เติมกระสุนในแมกกาซีนของผมนะครับ เมื่อก่อนผมเล่นเนี่ยผมจะฉีดยาใส่ตัวเองนะครับ แต่เพื่อนมันมาคือเราไม่มีกระสุนปืนนะครับ ตอนนี้เลยเวลาเล่นก็คือใส่กระสุนปืนไว้ก่อน พอผมจะไปรูทของนะครับ เหมือนได้ยินเสียงแบบเท้าวิ่งมาด้านหน้านะครับ ผมเลยคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนมันมา จากนั้นผมเลยดักรอยิงเลย ตอนผมยิงมันนะครับ มันยังดาวอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะมีเพื่อนอยู่ พอผมยิงเสร็จนะครับ ก็ยังมีอีกตัวที่วิ่งมาอีก จากนั้นผมก็ไปดักอีกทางหนึ่ง จากนั้นน่ะผมได้ยินเสียงเดินนะครับ พอผมโผล่ไปยิงมันกลายเป็นบอทนะครับ ไม่ใช่คน พอผมลุดของเสร็จนะครับ ผมก็สแกนแล้วก็เดินลงมาข้างล่าง ตอนผมจะเปิดกระเป๋านะครับ ก็ได้ยินเสียงเดินอยู่ข้างบนหัวนะครับ พอได้ยินเสียงวิ่งเท่านั้นแหละ ผมมั่นใจแล้วเป็นคนแน่นอน น่าจะเป็นเพื่อนพวกมัน ตอนนั้นคือมียาเลยผมกดหมดทุกอย่างนะครับ ตอนที่ผมรูดของอยู่เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงเท้าเดินนะครับ ผมเลยเอาระเบิดเช็คเลย พอได้ยินเป็นเสียงบอทผมก็ลดของต่อเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปไปพร้อมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวหัดเล่นแบบนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ